โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอกันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชาย ขอให้โชคดี ทุกคน บายบาย ครับแฟนๆผมนี้ ขอให้โชคดี เถิดนะครับหน้ามน หากบุญช่วยพา คราวหน้าผมมาอีกหน หวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่ รีบด่วนลืม ผม นี้เป็นนักร้องน้องใหม่ ได้รับแรงใจ จากแฟนๆใจแสนปลื้ม ผมขอขอบคุณครับผมจะไม่ขอลืม ที่ปรบมือกันหายกระหึ่ม จะไม่ลืม จนชั่วชีวิต โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ อีกที ขอสิ้นเสียงเพลง ของผม เพลงนี้ ช่วยปรบมือให้ผมที ขอให้โชคดี เถิดครับแฟนแฟน ขอบคุณมากนะฮะ